ครับ พอดีงานเข้าครับโถส้วมมีปัญหามัน โยกคลอนนะครับสาเหตุก็น่าจะ จาก ตรงนี้ตัวที่ยึดนะฮะสองข้างด้านนี้กับฝั่งโน้นนะฮะ น่าจะมีปัญหานะครับช่างอาจจะทำไม่ดีหรือยึดไม่ดี นะครับพอดีใช้ไปนานๆทำความสะอาดห้องน้ำยาแนวที่อยู่รอบตรงนี้มันก็ช่วงแรกก็จะยึดได้แน่นอยู่แต่พอ ทำความสะอาดไปโดนน้ำยาอะไรต่างๆกัดมันก็กร่อนนะครับแล้วก็แรงยึดก็ไม่มีมันก็เวลาไปนั่งมันก็จะโยกนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับโยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ขยับขึ้นขยับลง อันตรายมากนะครับเราต้องรื้อแล้วก็ ดูว่าสาเหตุก็จากตรงนี้หรือเปล่าเราก็ยึดให้แน่นแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเก็บพวก ของใช้ต่างๆแล้วก็แยก ถังน้ำนี้ออกฝาปิดถ้าออกได้ก็เอาออก เพราะว่าจะได้ทำงานสะดวกนะครับ อันนี้ก็จะมา ทำให้ทุกท่านดูว่าการรื้ออะไรก็ไม่ได้ยากแต่เราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า ถ้ามีปัญหามาถ้าแตกก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับหรืออาจจะโดน แข้งขาก็บาดเจ็บได้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ โอเคค่อยมาดูกัน ตอนจะรื้อตอนต่อไปครับ ถอดนะครับ ถังพักน้ำนะครับ ฝาปิดแล้วก็ ระบบน้ำปิดเรียบร้อยนะครับเอาออกมากองเต็มอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่โอเคก็ น็อตยึดตรงนี้2ตัวฝั่งนี้กับ ฝั่งนี้ครับก็ เรียบร้อยนะครับถอดออกแล้วต่อไปเราก็จะยกนี้ขึ้นนะครับเราก็มาดูว่า ก็น่าจะชัวร์ๆว่าตรงนี้เขายึดน็อตไม่ดีเข้ากับพุกไม่ตรงเพราะเวลาประกอบก็คือว่าต้อง เทปูนขาวลงไป นะครับผสมปูนเขาเรียกปูนยาแนวไม่ใช่ปูนขาว นะครับแล้วก็เอาวางลงพร้อมกับการ เอาน็อตขันยึดเข้าไปให้พอดีกับรูพุกนะครับถ้าไม่พอดีในอนาคตก็คือ หลุดแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ต้องทำดีๆละเอียดนิดนึงครับงานช่างอันนี้ช่างเขาทำไว้นะครับที่บ้านนะครับ ก็อยากจะบอกว่าทำได้แย่มากก็ไม่อยากจะพูดนะครับนะ เราคิดว่าเราทำดีกว่าช่างกันแล้วกันนะครับ ก็มารอดูกันตอนต่อไปครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้ครับ ยาแนวก็ไม่ใส่ให้นะครับ อันนี้คือช่างครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ใส่ยาแนว ปัญหาก็คือว่าเวลาน้ำมันกระเชาะออกมาจากตรงนี้นะครับมันก็จะมากร่อนตรงขอบข้างในตรงนี้ ก็หลุดได้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับ อันนี้คือช่างครับช่วยมาก บอกว่าช่วยที่แรกว่าไม่อยากบอกว่าทำดีหรือไม่ดีนะ ตอนนี้ผมบอกว่าช่วยนะครับ นี่ดูไว้ครับทุกคนในการทำงานบ้านนะครับ อันไหนที่มันไม่ดีนี่บางทีเนี่ยเราก็ต้องรู้ต้องเป็นกับเขา คือตอนติดตั้งนี่ผมไม่ได้มาดูนะครับเพราะช่วงหลังตรงนี้กัดกร่อน แล้วตอนนี้มันก็โยกคลอน สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่ายึดไม่ดีนะครับ ยึดน็อตไม่ดี 1 2ก็คือไม่ ใส่ ยาแนวให้เลยเพื่อป้องกันอะไรครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเฉาะเข้ามาตรงนี้ มาซึมข้างในตรงนี้แล้วกัดกร่อนตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว เราก็ ต้องจัดการแก้ไขให้มันดี โอเคครับ เดี๋ยวรอดูครับผม ต่อไปนะฮะ ครับสรุปก็ มีครับยาแนวแต่มัน ไม่ติดที่พื้นเลยนะครับ มันมาติดที่ ก้นชักโครกก็กระเทาะออกแล้วค่อยๆออกนะครับ นี่ครับเต็มหมดเลยครับนี่คือยาแนวฮะที่ช่างใส่ แต่ก็สงสัยว่าทำไมมันไม่เกาะพื้นไม่ติดพื้นเลยมาติดที่ก้นชักโครกนะครับ ก็ขออภัยครับเมื่อกี้ว่าช่างไปเยอะเลยนะครับ <laughs> ครับก็ เอาโถส้วมกลับเข้ามาติดตั้งเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนพุกใหม่นะครับแน่นกว่าเดิมน็อตพุกเบอร์8เปลี่ยนสกรูนะครับเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนพุกนะครับ แล้วก็ จัดการเสริมเข้าไปนะครับตกแต่งนิดหน่อย ให้พุกมันแน่นนะครับไม่ขยับเวลาเรายิงสกรูเข้าไปขันสกรูเข้าไปแล้วมันจะได้ยึดสองข้างนั้นแน่นซึ่งแต่ก่อนนั้นคือหลวม ไม่ใช่ยิงผิดนะครับออกข้างพุกไม่ใช่นะครับ ยิงถูกแต่ว่า รูใหญ่พุกเล็กนะฮะ ต้องทำให้แน่นนะครับยึดให้แน่นมันถึงจะอยู่ได้นาน ส่วนตัว ยาแนวตรงนี้เราก็ต้องยา รอบๆเขาเรียก บริเวณ ฐานนะครับหรือว่า ในส่วนของ ขอบโถส้วมนะครับ แล้วก็ค่อยวางลงไปส่วนน็อตจะยึดนี่ก็คือ ต้องแม่นนะครับต้องแม่นว่าต้อง ขันเข้าไปตรงนะครับถ้างั้นจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วลักษณะการทำคือต้องให้มีคน ช่วยยกโถส้วมแล้วเราก็ ขันสกรูทิ้งไว้เลยแล้วก็สวมลงไปในรูก่อนนะครับหลังจากที่เราจับปรับได้ระดับนะครับ หาหินหาเศษกระเบื้องหรือแม้กระทั่งเศษ ปูนยาแนวนะครับ ที่แข็งๆที่เราเอาออกมา เขาเรียกมาลองขอบ แล้วก็จับระดับด้วยระดับน้ำนะครับ ให้ซ้ายขวามันได้นะครับ หน้าหลังให้ได้ แล้วค่อยทำการขันยึดสกรูสองดอกนี้ให้แน่นนะครับ ตอนนี้ก็แน่นแล้ว ยาแนวก็อันไหนไม่สวยเราก็ตกแต่งปาด ให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็รอให้หมาดเพื่อที่จะทำความสะอาดใช้ฟองน้ำปาด ตกแต่งให้สวย หลังจากนั้นก็ ถ้ามันแห้งแล้วก็เราก็ยก ถังน้ำตรงนี้ขึ้นมาวางแล้วก็ด้วยฝาปิดนะครับต่อนะครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่า ตรงนี้จะแห้งหรือว่าทำให้มัน หลุดมันโยกมันอะไร ก็รอให้ แห้งจริงๆก่อน อาจจะสักครึ่งวันหรือวันหนึ่งค่อยมาติดตั้งเพิ่ม ถ้าเรามีห้องน้ำใช้นะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ชิ้นงานของเราไม่มีปัญหาอีกนะครับ ก็ตรงนี้ก็อัปเดตไปให้ทุกคนได้ทราบว่าการแก้ปัญหาตรงนี้มันไม่ยากครับเราทำเองได้นะครับ ง่ายๆ แต่ขอให้มีคนช่วยยกช่วยจับนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปครับ ครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบนะครับ ความถูกต้องนะครับ ความแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะครับ ขึ้นประกอบเรียบร้อย ยึดน็อตยึดสกรูวันนี้ก็ยึดเสร็จแล้วก็มีฝาปิดนะครับกันสนิมนะครับ เพื่อความสวยงาม นะครับ ต่อน้ำเข้าเรียบร้อย อันนี้ก็ แห้งแล้วนะครับ ส่วนกระเบื้องก็ ใช้ยาแนวแนวใหม่ นะครับ ก็เลยสวยขึ้นครับ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับห้องน้ำยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็กะจะให้ ยาแนวแห้งสนิท อันนี้ก็ยังไม่มีน้ำคือให้อากาศ ข้างในนะครับ ความชื้นข้างใน ที่ยาแนวอยู่ข้างในตรงนี้ตัวฐานเนี่ยครับ ให้มันแห้งสนิท ก็จะระบายออกทางนี้นะครับ ผม ก็ ไปใช้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก่อน นะครับ ก็จะปล่อยไว้สัก2 วัน แล้วค่อย ปล่อยน้ำเข้านะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ก็คงจะใช้ได้ปกติ แน่นหนาเหมือนเดิมเหมือนได้ห้องน้ำใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ